กลับมาฟังในมุมมองของนักวิเคราะห์กันต่อนะว่าหุ้นของการบินไทยนั้นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมงคลพ่วงเพตาจากบล.ดาโอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่มงคลเดี๋ยว พบกับพี่มงคลอีกแล้วพี่มงคลคะขอเริ่มด้วยการวิเคราะห์อุตสาหกรรมการบินก่อนค่ะว่าพี่มงคลมองอุตสาหกรรมการบินอย่างไรได้อย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปไล่เลียงไปต่อกันที่หุ้นการบินไทยค่ะ
อืม
ครับจริงๆ
อืม
ตอนนี้เรื่องสถานการณ์ของตัวธุรกิจการบินนะดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นเราผ่านโควิดมาช่วงหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ทุกคนเร
อืมิ่
มสบายขึ้น
อืม
นะครับผลประกอบการของบริษัทในตลาดของตัวต่างประเทศเองก็ดีของไทยเองก็ดี แล้วยิ่งมาดูทางการบินไทยเองเนี่ยนะเขาพัฒนาขึ้นค่อนข้างเยอะเพราะเนี่ยโดยสถานการณ์หรือว่าภาวะ อุตสาหกรรมการบินเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยครับในหลาย ๆ ที่นะครับ ก็เชื่อว่าตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนให้คนที่อยู่ในธุรกิจการบินเนี่ยน่าจะมีผลตอบแทนที่ดีในเชิงของกำไร นะครับน่าจะดีอีกไประยะหนึ่งเลยแหละเพราะตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราจีนเองเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วเดี๋ยวเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
tariff ต่างๆน่าจะดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็สถานการณ์เรื่องสงครามเนี่ยก็น่าจะคลายตัวลงเพราะฉะนั้นสถานการณ์แวดล้อมในเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะกลับมาแล้วก็ดีขึ้น
อืม อืม
นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นมุมมองอุตสาหกรรมที่คิดว่าการเดินทางการท่องเที่ยวจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
ทีนี้ในแง่ผลการดำเนินงานของสายการบินนะคะที่บอกว่าผ่านช่วงโควิดมาแล้วไม่น่าจะกลับไปเห็นสถานการณ์อะไรแบบนั้นอีกใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ถ้าเกิดแบบโควิดเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเกิดอาจจะ100 ปีครั้งหนึ่งนะเพราะการที่จะเกิดอย่างนั้นน่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าถ้าเกิดไม่ได้มีสถานการณ์อะไรแบบนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยนะครับ
อืม
การแข่งขันจริงๆมันมีตามปกติของสภาวะอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนโควิดก็เราก็เห็นเพราะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังมีการแข่งขันอยู่แต่เรื่องราคาเนี่ยอาจจะเบาลงแต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะต้องติดตามก็คือเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
supply เครื่องบินในอนาคตมันจะเยอะขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นยังไงอันนั้นนะเพราะตอนนี้เนี่ยถือว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมว่าในเรื่องของสายการบินแล้วอย่างประเทศไทยเองก็มีสายการบินอยู่มันไม่ได้เยอะ
ค่ะ อืม
ไม่ได้แข่งกันเองอะไรเยอะแยะมากมายอินเตอร์เองก็อย่างว่าก็แข่งตามสภาพธุรกิจเชื่อว่าน่าจะเอาตัวรอดกันได้นะตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ supply เครื่องบินที่เราให้ติดตามเนี่ยพี่มงคลมองยังไงคะจะมีผลต่ออะไรบ้าง
อืม
คือมันจะมีถ้าเกิดปริมาณเครื่องปกติ demand supply ถ้าปริมาณเครื่องบินเยอะมันก็อาจจะมีการแข่งขันด้านราคาเกิดขึ้นแต่ซึ่งตรงนี้ตัวเลขผมไม่ได้มีเป๊ะๆว่าเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องจับตาดูตรงนั้นไปเพราะมันมีเป็น
ค่ะ
key อย่างหนึ่งที่สำคัญ
อืม
ของธุรกิจต่อไปครับ
อืม
ก็จะมีผลต่อเรื่องราคาตั๋วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีด้วยมีด้วยครับมี
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะไปประเมินในเรื่องของหุ้นการบินไทยเหมือนกันค่ะ
อืม
ครับ
พี่มงคลนะว่าหลังจากเนี้ยเขาจะกลับมาเทรดในตลาดหุ้นไทยแล้วเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมหรือเปล่าคะ
ครับ
มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคะพี่มงคล
อืม
โอ้โหวันนี้นี่ หนังคนละม้วนเลยฮะเมื่อกี้ได้ฟังผู้บริหารพูดคือ
คนรอติดตามกันเยอะ
ถูกครับเพราะว่า เมื่อก่อนในการบินไทยถูกพูดถึงในหลายแง่มุมในทางลบมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จนกระทั่งเข้าสู่แผนฟื้นฟูจริงๆก็มาจากเรื่องโควิดเป็นหลัก ตอนนี้จากนี้ไปจะเห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็น EBITDA หรือกำไรไตรมาสล่าสุด
ค่ะ
9,000 กว่าล้าน
อืม
EPS 35 ตังค์
อืม
ตัวทั้งปีอาจจะมีเกิน 1 บาทให้เห็น
ค่ะ
นะครับ trailing นี่ก็เกินไปแล้วนะฮะทั้งปีนี้เกินนะครับ
อืม
PE เทรดอยู่ประมาณอาจจะ 4 เท่า
อืม
EV to EBITDA คิด convert ง่ายๆถ้าเป็น คิด EBITDA ที่ 50,000 นั่นก็ อาจจะประมาณ 2 เท่ากว่าๆต่ำนะต่ำแล้วเนี่ยถ้าคิดในแง่วันนี้
ค่ะ
ratio ของหุ้นตัวเนี้ยณราคาอาจจะ 3 บาทกว่าๆ3 บาท 4 บาทเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมี room ในการเทรดค่อนข้างสูงประกอบกับว่าในเรื่องของตัวหุ้นเองเนี่ยนะครับธุรกิจเองเนี่ยกลับมาปุ๊บทุกคนดูแล้วเห็นว่าผลประกอบการ
ค่ะ
PE ROE ก็น่าจะ 40-50% นะเยอะนะครับเยอะมากๆคือถือว่าสบายนะรอดแล้วเพราะฉะนั้นคนจะมองการบินไทยในมุมที่เป็นหุ้นที่ปกติแล้ว
อืมค่ะ อืมอืม
นะครับเป็นหุ้นที่ปกติอาจจะดูเป็นโกลได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาจะมีขยายตัวฝูงบิน78แล้วบวกอีกประมาณน่าจะประมาณเท่า
อืม
ไปอีกเป็น150
ตัว ประมาณ
อืม
กว่า
150 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะ top up ในตัวกำไรขึ้นมานะครับแล้วการบริหารหรือการอะไรต่างๆที่เคยเกิดขึ้นและเป็นอุปสรรคในอดีตน่าจะถูกขจัดไปจากการเข้าแผนฟื้นฟูรอบนี้ไปแล้วด้วยเพราะเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
room ในการเติบโตหรือ outlook เนี่ยของการบินไทยเนี่ยผมว่าดีการตีความตีราคาเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าค่อนข้างยากเพราะเขาเพิ่งกลับมา
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดดูสังเกตจากหุ้นที่เข้ามาเทรดในตลาดเวลากลับมาเทรดแล้วดีเนี่ยส่วนใหญ่ราคาแรงๆทุกตัวเลย
อื
ตอนนี้4 บาท
ม
ค่ะ
ที่เห็นตอนนี้ถ้าเกิดเราคิดจาก ทุนที่ซื้อสูงสุด4 บาทกว่าๆ
ค่ะ
ผมว่าตรงนั้นอาจจะเป็นราคาขั้นต่ำของการซื้อขายของหุ้นตัวนี้
อืมค่ะ
นะครับ
อืม
พี่มงคลนิดนึงค่ะเรื่องภาระหนี้ที่คนกังวลก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะเขาก็พยายามบริหารจัดการแล้วในส่วนของมุมมองนักวิเคราะห์ค่ะเรามองเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ครับ ผมว่าถ้าเกิดเราดูเงินสด แสนกว่านี่ 90,000 กว่ามันเกินไปแล้วนะ
ค่ะอืม
ไม่คืนไม่ต้องคืนก็ได้นะถ้าเกิดมี cost of fund เปอร์เซ็นต์กว่าๆไม่ต้องคืนก็ได้เพราะฉะนั้นปัญหา
อืม
ค่ะ
หนี้ของตัวการบินไทยวันนี้เนี่ย
อืม
ผมว่าไม่ใช่เป็นประเด็นของในอดีตแล้วแล้ววันนี้อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ที่เรียนไปว่าผลประกอบการของตัวการบินไทยหรือแม้กระทั่ง EBITDA เองเนี่ยเขา support ในตัวหนี้อยู่แล้ว debt service นี่สบายๆเพราะเนี่ยปัญหาเรื่องหนี้การบินไทยเนี่ยที่จะมีอยู่เนี่ยในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นยกเว้นว่ามีสถานการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดอันนั้นก็ต้อง
ค่ะ
อืม
เป็นการวิเคราะห์เป็นเรื่องๆไป
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าในมุมมองนักลงทุนค่ะอยากจะแนะนำนักลงทุนอย่างไรคะพี่มงคลสำหรับหุ้นการบินไทย
อืม
ที่จะเทรดในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ก็ในดูตัวนี้ผมว่าวันนี้เปิดมาสำหรับการเทรดเนี่ยอย่างว่าราคาหุ้นเนี่ยน่าจะวิ่งได้เหวี่ยงตัวอาจจะ vary ได้
อืม
อืม
4 ถึง 7 8 กรอบ
อื
ค่ะ
นะที่ผมประเมิน
ม
อ่า
ดูลองคูณจาก EV to EBITDA กรอบๆประมาณนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาเปิดในมุมผมเองนะถ้ามองในมุมการซื้อขายเนี่ยถ้าเกิดเปิดมาต่ำๆเปิดมาต่ำอาจจะอยู่ข้างล่างอาจจะ 3 บาท 4 บาทเนี่ยผมว่า
อืม
ก็โอเคแต่ถ้าเกิดแรงขึ้นมามากๆก็รอจังหวะนิดนึงเพราะวันแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคาหุ้นเนี่ยจะเปิดแรงเสมอครับโดยเฉพาะยิ่งหุ้นที่มาแบบสไตล์การบินไทยเนี่ยมาแบ
อืม
อืม
บดีๆแบบนี้ส่วนใหญ่เปิดแรงทุกตัว นะครับก็อาจจะรอ
ค่ะ
อืม
จังหวะในการซื้อเก็บได้นะก็อาจจะต้องมองเป็นการถือยาวมากกว่า
อืม อืม
นะครับลักษณะตัวนี้ครับ
อืม
พี่มงคลอยากรู้นิดนึงค่ะถ้าเทียบกับในอุตสาหกรรมของเขาเองอะค่ะ
อืม
ถ้าเทียบกันจริงๆจะเทียบยากผมลองไปเทียบดูสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ย ของเขาเองเนี่ยแล้วดูชนใน valuation จริงๆเนี่ยผมว่าเรามี room ที่จะจากราคาสมมติคิดจาก3 บาท 4 บาทนะผมว่าเราไปได้อีก
ค่ะ ยังไปได้อีก
นะครับไป
อืมจะไป
ใช่ไหมคะ
ได้อีกได้ดีครับ
ได้อีก
ถ้าเทียบกับอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
อืม
แล้วมีความเสี่ยงอะไรให้เราต้องติดตามไหมคะพี่มงคล
ความเสี่ยงก็คืออะไรก็ตามทำให้ธุรกิจการบินนั้นหยุดชะงัก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็ตามนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
cost ของเขาหรือว่าปัจจัยสำคัญที่มีอยู่ต่อในตัวธุรกิจการบินก็คือพวก ราคาน้ำมันพวกอัตราแลกเปลี่ยนแต่อันเนี้ยเมื่อกี้ผมได้คุยกับผู้บริหารเองนะครับก็ได้เพราะกังวลอยู่เหมือนกันเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมักจะมีเข้ามาอยู่เสมอเนี่ยตอนนี้มีการเรื่องการป้องกันความเสี่ยงเรื่องน้ำมัน
ค่ะ อืม
อืม
กับเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไปได้เยอะงั้นความเสี่ยงตัวนี้จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่งั้นจากนี้ไปที่เหลือก็คงเป็นเรื่องสภาวะการแข่งขันในอนาคต จะแข่งกันดุเดือดหรือเปล่าตรงนั้นซึ่งถือว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเทรนด์จนกระทั่งจะทำให้บริษัทเองเนี่ยดูแย่ลง
อืม
ผมว่ามันเทียบกับเมื่อ10
อืม
ปีก่อนหน้านี้ผมว่า วันนี้ต่างกันเยอะครับอันนี้ต่างกันเยอะครับ
ค่ะก็มีมุมมองที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ที่ดีขึ้นจากเดิม
ใช่ครับ
ทีนี้ในแง่ของการเป็นรัฐวิสาหกิจกับกลับมาเป็นเอกชนนะคะนิดหนึ่งค่ะ
อืม ใช่
ผมว่าเรื่องอันนั้นเนี่ยมันถ้าเกิดเขาปรับใหม่แล้วกลับมาในรูปแบบใหม่การจัดการที่ทำให้เกิดคอนฟ
อืม
lict อะไรบางอย่าง
ค่ะ
ลดลงไป
อืม
อืม
ผมว่าตัวสภาพความเป็นเอกชนผมว่ามันก็เหมือนกับหุ้นทั่วๆไป
อื
อืม
นะครับหุ้นทั่วๆ
ม
ค่ะ
ไป
ก็เรียกได้ว่าต้องมาลุ้นในวันพรุ่งนี้ฮะว่าจะกลับมา
ใช่ครับ
take off ได้ดีขนาดไหนนะคะถูกไหมคะพี่บี
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะก็รอติดตามเพราะว่าแฟนคลับเยอะอย่างที่บอกใช่ไหมคะพี่มงคล
ใช่ครับ
พี่มงคลก็ดูหุ้นตัวนี้มาตลอดด้วยใช่ไหม
ใช่นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มงคลมากๆนะคะที่มาวิเคราะห์หุ้นการบินไทยของเรานะคะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ส่วนคนที่สนใจอยากจะลงทุนหุ้นของการบินไทยก็ได้เป็นแนวทางด้วยใช่ไหมคะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ทุกท่านสามารถติดตามรับชมรายการ HoonVision Talk ได้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 15:30 น.ถึง 16:00 น.ค่ะวันนี้บีและพวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ